สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่ สวนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมขอ เชิญทุกท่าน มารับ ชมรับฟังแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็น ในการเลี้ยงกบ หนึ่งพัน ตัว แล้วก็ลงแล้วก็ค่าอาหารอีก สามพัน บาทนะครับ ว่าได้กำไรขาดทุนยังไงนะครับวันนี้ ซึ่งผมจะขอกล่าวสรุปให้ท่าน ผู้ชม ได้รับฟังพอคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอเรียนเชิญ ร่วมกันรับฟัง รับชมพร้อมๆกันครับผม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับ ผมได้ นำลูกกบ ตัวละสามบาทจำนวน หนึ่งพัน ตัวนะครับ มาเริ่มเลี้ยงนะครับในกระชังน้ำ แล้วก็อาหาร ซึ่งอาหารผมกำหนดไว้ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ผมจะไม่เกินนี้นะครับ ผมกำหนดไว้ เมื่อหมดอาหาร สามพัน บาทแล้วผมก็จะขายนะครับ อันแรกก็คืออาหารเบอร์หนึ่งนะครับครึ่งกระสอบคือสิบกิโลผมให้ อันดับที่สองก็อาหารเบอร์สองอีกครึ่งกิโล เฮ้ยครึ่งกระสอบนะครับ ครึ่งกระสอบก็คือสิบกิโล หลังจากนั้นก็ให้อาหาร เบอร์สามนะครับเบอร์ใหญ่กบใหญ่อีกสี่กระสอบนะครับ รวมเป็นห้ากระสอบ ซึ่งค่าอาหารนี้รวมกันห้ากระสอบแล้วผมตี กระสอบละหกร้อยนะครับหกร้อย หกห้าสามสิบก็เป็น สามพันนะครับ ทุนก็คือค่าอาหาร สามพัน บาทแล้วก็ ค่าพันกบ อีก สามพัน บาทรวมเป็น หกพัน บาทนะครับลงทุนนะครับ ส่วนค่าแรงค่าอะไรไม่ไม่ได้คิดนะครับ ค่ายุงค่ายาไม่ได้คิดนะครับ การเลี้ยงผมก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับที่ผมว่านะครับสิบหกสิงหาคม หลังจากนั้นสิบวันผมก็เปลี่ยนเป็นอาหาร เบอร์สองแล้วก็สิบวันต่อมาก็เป็นอาหารเบอร์สามนะครับ เลี้ยงเรื่อยๆมานะครับ จนกระทั่งประมาณประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาเอ้ยผิดจุดนะครับประมาณวันที่หกยี่สิบเอ็ดกันยานะครับ ผมได้เอามาชั่งดูได้มาทำคลิปให้ดูนะครับ มาชั่งดูมันก็ได้ประมาณ หกตัวโลนะครับ ซึ่งในขณะนั้น เขาก็ตัวใหญ่พอสมควรผมก็เลยเริ่มขายนะครับ เนื่องจากว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหาขึ้นมานะครับก็คือน้ำท่วมบ่อผมนะครับ ผมก็เริ่มขายขายปีกนะครับ ทั้งขายปีกทั้งขายส่งมาเรื่อยๆนะครับแต่ละวัน วันละสิบโลวันละห้าโล วันละหนึ่งโลแล้วแต่นะครับ ผมขายมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหากผมไม่ขายนะครับ มันจะเป็นช่วงนี้กบขายยากนะครับ หากผมไม่ขายผมจะขาดทุนนะครับเนี่ยถ้าผมไม่ขายกิโลละห้าสิบบาทขาดทุนแน่ๆเลยนะครับ ผมก็ต้องรีบขายกิโลขายขายส่งกิโลละหกสิบบาท แล้วก็ขายปลีกตามหมู่บ้านนี่นะครับ กิโลละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้คือปัญหานะครับถ้าไม่ขายเนี่ยเรื่องการตลาดนะครับตลาดนี้คือปัญหาเป็น อย่างใหญ่นะครับปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเราปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ ประสบกับภาวะโรคโควิดนะครับโควิด สิบเก้า ทำให้การส่งกบออกต่างประเทศนี่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครเลี้ยงกบเยอะๆนะครับปีนี้ ขายไม่ได้นะครับส่วนผมก็เลี้ยงมาเยอะเลี้ยงประมาณสัก สี่กระชังนะครับกระชังละหนึ่งร้อยตัว เอ้ยหนึ่งพันตัวนะครับเลี้ยงสี่กระชัง ก็เลี้ยงมันเรื่อยๆนะครับก็ขายไปเรื่อยๆ ขายไปขายมาขายมาขายไปเนี่ยหมดแล้วตอนนี้วันนี้หมดพอดี นี่วันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยหมดกบหมดกบขายนะครับปิดปิดบ่อนะครับวันนี้ กบเล็กก็ไม่มีกบใหญ่ก็ไม่มีนะครับ นี่ สำหรับ หนึ่งพัน ตัวนั้นผมขายได้เท่าไหร่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับกบ หนึ่งพัน ตัวของผมนะครับที่ผมได้ลงคลิปไว้นะครับผมขายหกตัวโลนะครับ โดยประมาณ ผมเริ่มขายตั้งแต่หกตัวโลนะครับขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะได้รวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลนี่แหละครับไม่เยอะไม่รู้มันไปไหนหมดสงสัยมันกินกันบ้างนะครับมันก็เลยเหลือน้อย เหลือประมาณร้อยหก ร้อยห้าสิบโล ขายปีกเลยขายส่งไปประมาณร้อยโลนะครับ ก็ได้เงินมาประมาณ หกพัน บาท ได้ทุนนะครับแล้วก็เหลืออีกห้าสิบกิโลขายปีกบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับขายปีกห้าสิบกิโลโลละร้อยก็ได้ประมาณ ห้าพัน อันนั้นคือกำไรนะครับ ขายส่งหกหกหกสิบบาทนะครับสำหรับผมขายส่งให้ พ่อค้าแม่ค้าประจำนะครับที่อยู่แถวๆบ้านนี่นะครับ ที่อำเภอโกสุมพิสัยนี่นะครับมารับผมที่บ่อนะครับ แล้วก็น้องๆทาง ขอนแก่นแล้วก็ทางอำเภอบ้านไผ่และกุดลังก็มาเอาบ้างนะครับ โลละสิบโลยี่สิบโลไปนะครับเอาไปขายเอาไปกินนะครับโลละหกสิบบาทผมให้นะครับ แล้วก็อีกห้าสิบโลนั่นนะผมก็ขายโลละร้อยนะครับ ขายปีกนะครับ วันละโลสองโลนะครับขายมาเรื่อยก็หมดพอดีนะครับช่วงนี้ นะครับโดยประมาณนะครับ สรุปกำไรขาดทุนนะครับ ผมได้กำไรห้า ห้าพันบาทนะครับ แต่ปัญหาก็คือ ผมขอขอวิเคราะห์ให้ฟังนะครับปัญหาก็คือถ้าบางคนนะครับ ถ้าขายแล้วคิดแต่ว่าจะเราจะขายส่งอย่างเดียวนะครับ คิดว่าเราขายแล้วไม่ไม่หาตลาดรองรับนะครับก่อนจะเลี้ยงนะครับ ไปไม่รอดนะครับผมขอ ผมขอกล่าว พูดง่ายๆเลยนะครับว่าไปไม่รอดถ้าเราเลี้ยงเยอะๆสมมติเลี้ยงเยอะๆมีบางท่านโทรมาปรึกษาผมว่า จะซื้อเลี้ยงสักหมื่นตัว ท่านจะรับซื้อหรือไม่ ผมก็บอกว่าผมรับซื้ออยู่ แต่ปัญหามันก็คือตลาดนะครับเขารับซื้อผมโลละสี่สิบห้าบาทอย่างนี้ ถ้าหากผมไปซื้อกับลูกบ่อนะครับก็ซื้อสี่สิบบาทเอากำไรห้าบาทค่ารถค่าจับค่าน้ำมัน ทีนี้ทำให้เกษตรกรทำให้ เอฟ ซี ที่เลี้ยงกบนะนะขาดทุนนะครับ ถ้าขายโลละสี่สี่สิบบาทขาดทุนแน่ๆนะครับถ้าถ้าซื้อลูกกบไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าซื้อลูกกบไปตัวละ สองบาทหรืออย่างเงี้ยนะโอ้ ทุนเยอะแล้วนะครับหนึ่งหมื่นตัวก็สองหมื่นบาทแล้วนะครับแล้วค่าอาหารอีก เท่าตัวนะครับค่าอาหารอีกสามหมื่นบาทรวมเป็นห้าหมื่นบาทใช่ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยงได้เนี่ย ทุนมันอย่างน้อยก็ห้าหมื่นบาทนะครับถ้าเราเลี้ยงอาหารไป ทีนี้เรา สมมุติเราขายหมื่นตัวมันก็ตายไปบ้างนะครับหรือเกิดโรคเจ็บป่วยตายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหานะครับวิธีการวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ ให้เราศึกษาการเลี้ยงให้ดีๆนะครับ ว่าจะเลี้ยงยังไงไม่ให้มันตายให้มันรอดเยอะๆนะครับ หลักสำคัญก็คือให้รอดตายแล้วก็ให้โตเร็วๆนะครับนี่ให้ประหยัดอาหารด้วย ให้รอดตายแล้วก็โตเร็วแล้วก็ประหยัดอาหารนะครับนี่ มันถึงจะได้กำไรนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตลาดนะครับเราต้องมีตลาดรองรับนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกเลี้ยงกบนะครับผมผมขออนุญาต แนะนำประชาสัมพันธ์แนะนำนะครับ แนะนำเลยแต่ขอถือว่าแนะนำเลยนะครับ ว่าเราเราอย่าอย่าเพิ่งเลี้ยงเยอะนะครับ เลี้ยงน้อยๆแล้วก็หาตลาดรองรับไว้ก่อนอันดับแรกก็หมู่บ้านเรานี่นะครับหรืออำเภอตลาดในอำเภอในหมู่บ้านเนี่ยเราไปถามก่อน ถามพ่อค้าแม่ค้าหรือเราจะไปขายตลาดตามตามตลาดนัดก็ได้นะครับ บางทีก็โลละร้อยห้าสิบบางทีโลละร้อยแล้วแต่นะครับ แล้วแต่สถานที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมช่วงนี้ราคาตกนะครับกบ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับหลักสำคัญในการเลี้ยงกบก็คือ ให้รอดตายโตเร็วประหยัดอาหาร แล้วก็ ตลาดเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ